สวัสดีครับ
ดีวันดีวันดีมายังไงมาเงียบ
เอ้า มารอบนี้ทำไมผมขาวหมดแล้วอ่ะ
ไฮไลท์มา
<laughs>
อ่า
ก็บ่า
สีนี่ไม่ทำง่ายๆ
เปลี่ยนสีใหม่เหรอ
ใช่
ซื้อบูทหน่อยครับ
มีอย่าง
ฮะ
มีอย่าง
โอ้ยซื้อบูทหน่อย
เฮ้ยหัวเมียลูก มาหลดมาหลดโอ้ยเมื่อวานนี่เหนื่อย
เป็นไร
มาจากบัวเชษมาเอาโซ่เมื่อวานขายโซ่ให้สองคัน
มาจากโบเชต โอ้
เอ็น เค ร้อยยี่กับ เอ็น เค ร้อยสี่
นานเห็นไหม เข้ามาตามผมเนี่ย ต้องมีค่าเปอร์เซ็นต์ให้ผมบ้างแล้วเนี่ย
มาบัวเชษ
ฮะ ต้องมีค่าเปอร์เซ็นต์ให้ผมบ้างแล้ว
ไม่มีหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ดิ
เขาขาย
<laughs>
นี่มาดูใหม่สดๆเลยตัวนี้
ฮะ
สดๆเลยตัวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้านี่
เอาไปเกี่ยวเจ ถ้าถ้าไม่ลงเอ้ยถ้ามันเจเปอร์ไม่อยู่ละอยู่ปะ ถาม
ก็ไม่รู้มันชนกันเปล่าเกียวเจ
เออ
ก็ขันแน่นก็น่าจะอยู่ไม่รู้ก็ให้เทปพันเกียวอัดเข้าไป
อันนี้ใส่รุ่นไหนนี่
เอ้ย ร้อยยี่
โอ้ยยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นนี่
อืม
อะไรนี่ ดับเบิลยู เจ ดับเบิลยู
อืม อืมอืม
ใส่รุ่นไหนนี่
นี่นะร้อยยี่
ร้อยสี่ ได้ไหม
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสี่
ฮะ
ไม่ ไอ้ไม่รู้มันจะ ตัวนี้น่าจะเป็น บุตรบุตรบุตรเล็ก น่าจะเป็นร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสาม
อืม
ถ้าร้อยสี่มันจะหนา
ร้อยสี่มันจะใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ บุตรสลักมันจะใหญ่ เหนื่อย
เหนื่อยได้ตังค์ตัว
ของเยอะแยะเหนื่อยเลย เหนื่อยเลยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
เช้าแปดโมงกับสามสี่เจ้าเต็มหน้าบ้าน้
โอ อ่อนลูกค้าป่ะนะ
นี่เยอะ
มาซื้ออะไรเนี่ย
อืมมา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 
ซื้ออะไร
เออ
มาซื้อไอ้นี่มาอัดสาย
อืมสายน้ำ
ฉีดน้ำ
น้ำอะไร
สายน้ำแรงเลย
สายแรงดันนะ สายเครื่องอัดฉีด
อ๋อน้ำอัดฉีดอะนะ
เออ
เสียใส่หัวใหม่มา
เอาไปไว้ทำอะไร
ไว้ล้างรถนี่เลย
ล้างรถเลย
อ๋อมาอัดอยู่นี่
สายน้ำแรงอะไรอ่ะเออ สายน้ำแรง
สายน้ำแรงดันเครื่องอัดฉีด อัดเปลี่ยนหัวใหม่
ขุดขุดอยู่ไหนครับนี่
ตอนนี้เปลี่ยนซีล
ฉีดอะไร
ซีลกระบอกอาบ
รุ่นไหน
มาที
มาร์คที
ทีมงานพลังทรัพย์อ่ะเสียวุฒิไปถ่ายบ่อยๆ
พลังทรัพย์อยู่ไหน
ครับ
อยู่แถวเมืองนี่แหละ
แถวเมืองบ่
ผมก็
อันอันนี้สองตัว อันนี้ตัวเดียว
เจ็ด
แกชอบไปถ่ายรถเสียวุฒิยังไงไม่รู้เสียป๊อปอ่ะ
ฮะ
ไอ้รถไอ้เสียป๊อปอ่ะที่มันวางเครื่องใหม่
คันไหน
คันเลนเจอร์น่ะ ที่วางเจดีย์อ่ะ
วะ
อืมมันก็พอเออนี่เจ็ดห้า
อันนี้มันยาวมันสูง
ยาวกว่าห้ามิลอืม
รูเท่าไหร่รูเท่าไหร่เนี่ย
หกห้า
หกห้าไหม
แล้วซีลเซินต้องใช้ไหม
สึกเยอะไหมเนี่ยสึกเยอะไหม
ฮะ
สึกเยอะไหม
เยอะก็พอพอสมควรแหละ นิดหน่อยนิดหน่อย เนี่ย
เยอะไหม
มันก็ไม่เยอะอ่ะแต่แต่ไม่รู้มันติดไอ้ เศษไอ้พวกนี้นะ มันก็ไม่เยอะ มัน จริงๆมันก็สเปคมันหกห้าเนาะ
เอาไอ้ที่มันแข็งแข็งสุดๆเลยอ่ะ
อืม อืม
ของร้านป๋าน่ะ
อืม
ฮะ
แข็งทุกตัว
เอาอันแข็งสุดๆเลยเหนียวสุดๆเลย
อืม เนี่ย มันก็มันก็ไม่สึกเท่าไหร่เนี่ย
ไม่สึกเท่าไหร่วะ
อืม
แต่ผมเอาสลักใหม่เสียบมันก็ยังหลวมนะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็
ฮะ
มันก็หกห้า
หกห้า
อืม
จุด หนึ่งสองไงเอาของใหม่มาวัดดู
เออ อืม
ของใหม่อ่ะ
อืม หกสิบ
วิ่งกี่คันพี่
อยากอยากละสองตัว
ไม่ใช่อันนี้ตัวเดียวอันนี้ใส่ในกระบอก ปลายปลายเกณฑ์อ่ะเกณฑ์กระบอกอ่ะ
อืมไป
อันนี้อ่ะสองตัว
ไปแกนรุ่นไหน
ฮะ
มินิโม
โคเบ
นี่โกเบมันน่าจะเป็นแกนปลายแกนไอ้เป็นบูทบาง
บุ้งกีไงกระบอกบุ้งกีอ่ะ
เออ
ก็มันอยู่ตรง
เออไม่ปลายกระบอกเมื่อกี้ใช่ไหมหรือโคน
กระบอก
โคนมันหรือปลาย
ตรงปลาย
ปลายจริงๆมันน่าจะเป็นไอ้นี่นะ
อะไร
บูทบางเนี่ย
ฮะ
เป็นบูทบางเนี่ยทำไมเป็นบูทหนา
อันนี้แหละนี่แหละ นี่แหละตีออกมาเนี่ย
นี่มันเป็นบูทหนาเนี่ย
ครับ
เออ แปลงมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รถนอก
เออ
รถนอกครับ
ไม่ปกติปลายกระบอกมันจะเป็นบูทบางเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบอะไรเงี้ย
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้หกห้า
วงนอก
แปดสิบ
ก็นี่แหละเอาตามนี้อันนี้ก็แปดสิบใช่ไหม
เออ ใช่มันมีแค่ความสูงห้ามิลนะ
ครับ
รุ่นใหม่
นี่มันไม่นับมันก็อยู่อ่ะนี่เราเอานิปเปิลเอาตัวหนึ่งไปใส่ ไอ้หัวเป็นมันหมุนได้
มันมันไม่สนิท
เออ หมุนไงก็ไม่อยู่
นี่ผมลองขันตอนนั้นมันแน่นอยู่นะ
แล้ว
เดี๋ยวเอาลิงลองเอาดิ
เนี่ยมันยังหมุนได้อยู่
ช่างไหนเปลี่ยนซีลให้พี่ ช่างไหน
ตอนเปลี่ยนเองครับ
เปลี่ยนเองเลยนะ โอ้
ดูเลยมอมแมมหมด
เปลี่ยนตัวไหนมัน
ตัวตรงนี้นี่
อาร์มเข้า
อาร์มอ๋อกระบอกอาร์มตัวบนนะ
ใช่ ที่หมุนตัวข้างนอก
ไอหัวนี่มันหมุนมันแน่นเนี่ย
ขายดิบขายดีครับเพราะว่า
อืม
ได้ยันดีมาติดนี่
อืม
เห็นไหมนี่ เนี่ย มาจากโบเชตก็ยังมาเลย มาบาเนาะ
เออ เออเนี่ย
เท่าไหร่
เออ
ให้หอที่ลองนี้เข้า
แต่
นี่
เออ
เห็นไหมมันไม่ถึงหกสิบห้า
เดี๋ยวจริงมันก็ไม่ ถึงเอาสลักของข้ามาใส่มันก็ใส่ได้ ต้องแน่นะต้อง ต้องต้องอัดให้เต็มที่เลยเนี่ยหกห้า
อ่าหกสิบห้าจุดศูนย์แปด
หกห้า เพราะบางทีมันติดนู่นติดนี่มัน
ไม่ได้ดูนะไม่ดู เอา หาอะไรลง
อืมก็อัดให้เต็มที่เลยหกห้า
หกห้าจุดหนึ่งศูนย์
แดดเนี่ย
นี่อัดในเต็มที่ดูดิ
คืออันนี้มันเหมือนไปชนก่อน
เท่าไหร่
ลมเข้าไป
มันก็ต้องถึงอยู่แล้ว
ตื้นกว่า ดีกว่า
เอาไม่ถึงเอา
ไม่บางทีมันติดไอ้
ติดอะไร
ไอ้ปุ่มตุ่มไอ้พวก เลือดเชื่อม
ลองลองด้านในอ่ะ
ประมาณหกสิบสี่เองเห็นไหมเฮ้ยทำไมอันนี้มันหลวมล่ะ
อืมเออ
อ่า
อืม
แมนบอนอ
มันเข้ามือไม่ได้แล้ว
เนี่ยหกห้า
หกห้า
มันมันไม่ไม่ไม่มันไม่สึกเท่าไหร่หรอกตัวเนี้ย เราไป
ฮะ
เอาตรงนี้มันแน่นเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ออกไปเลย
ตีออกมาทำไมล่ะ เนี่ย
ใช่
เนี่ยเนี่ย ถ้าขยับขยับดีๆมันบางทีบางบางตำแหน่งมันก็จะติด
มันสึกนะมันสึกอยู่
สึกก็สลักอันนี้
ฮะ
สลัก
มันสึกตัวนี้หรือเปล่า
สลัก สลัก <coughs> สลักไม่เปลี่ยนหรอก
หืม ไม่ผมใส่สลักใหม่ดูแล้ว
อืม
นี่ของนอกเลยนะนี่ นี่ของติดรถมาเลยเนี่ย
อันนี้ก็ของนอกทั้งนั้นแหละ
ไหน
เนี่ยมันไม่ใช่งานในนี้
โอ้ย
งานในนี้มีอีกเรื่องนึง
อันไหนอันไหนอันไหนสองอ่ะอันนี้หรือเปล่า อันต่ำสองสองตัว
อืม
ฟันด้วยฟัน เดี๋ยวไปดูฟันก่อน
จะดูเลยจะเอาแบบไหนหรอ
เนี่ยสองแบบเสียบ เสียบกลางเสียบสลักกลาง ฟันเดิมอาจจะเป็นมุกี้เดิมมาจากญี่ปุ่น ไม่มีใช่ไหม
มี
อ้าว
สามสิบเอ็ด
<laughs>
เรทร้อยยี่ร้อยยี่สิบใช่ไหมหรอ
ฮะ
มามาดู จะเอาแบบแหลมแบบแหลมก็มี
บอไม่เอาแบบแหลมหรอก บอมักแบบแหลม
แบบธรรมดาเนี่ย
มันหมดเร็ว
ไม่ใช่ไอ้ ไอ้ตัวนี้มัน ของมันก็จะใช้กันแล้ว
หืม
มันชอบรถ
เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ
นี่นี่แหละสามสิบเอ็ด
ตัวนี้แหละ อันนี้ของอะไร
นี่แหละนี่แหละนี่น่าใช้เหล็กฟอสนี่เหล็กฟอสสวยเลย
เออนี่แหละนี่แหละเอาตัวนี้แหละ ฟอร์ด
หนาด้วย
ฟอร์ดฟอรัส
หนาแล้วแก่งเนี่ยตัวนี้แก่งแก่ง
อืมสี่ตัวเอง
นะ
สี่ฟัน
แล้ว สลักไม่เอาใช่ไหมเอานับร้อยเชื่อม
เอาสลักมันแถมไหม แถมไหม
ไม่แถม
ฮะ
ไม่แถมจะแพง
ไม่แถม เอ้าทำไมไม่แถมอ่ะ
เออเสียไหมก็ได้
โอ้
สามสิบเอ็ดสามห้าเอส
โฆษณาจนโด่งดังไปทั่วยุทธภพแล้ว
สามสิบ สามสิบสามสิบห้าเอส
แถมให้หน่อยด
เออิ ชอบแถมไปหลาย
โด่งดังไปทั่วยุทธภพทั่วปัตตภีแล้วเนี่ย <laughs>
สามสิบเอส ยี่สิบห้าเอสสามห้านี่เหี้ยหมดแล้วมั้ง
เนี่ย
ลูกค้าหลายเจ้าเลยชอบ
นี่มันนี่มันใช้ดี
อืม
มันไม่ค่อยทู่
ทน
ยิ่งขุดไปมันก็ยิ่งแบบ
ยิ่งคม
อ่ายิ่งคมอ่ะ
เหมือนมีดมีด
ถ้าถ้าถ้าเอาไอ้แหลมแหลมอ่ะมันชอบทู่
เหมือนมีดคมอ่ะ เออใช่
มันชอบทู่หลัง
อะไรเนี่ย
นี่ลอกหน้าดินสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นดูได้ ได้อยู่แน่นอยู่
พี่ฟันนี้มาอีกสองตัว
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยไปเอา
เออ ตัวไหนก็ทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเลย
ให้เขาเจียวทำ
เกี่ยวมันหยาบ
เป็นชิม
เจียวข้างนอกใช่ไหมไม่เหมือนกัน
ๆมันไม่ลงหน่อย เปเปอร์โรล
อัดสายเอ่อ อะไรนะ
สายน้ำแรง
เครื่องเครื่องล้างอัดฉีดก็ก็อัดนะครับ
อัดให้หมดอัดหมดแหละ
<coughs> ป๋าบอกว่านี่ไม่สึกจริงไหมเนี่ย ใช่ป่ะ
ฮะ
มันไม่สึกจริงไหม
จริง แต่ นั่นแหละ มันก็ ไอ้สเปคมันก็หกสิบห้าอยู่แล้วมันก็วัดยังไงมันก็ประมาณนั้นแหละ แต่มันมันอาจจะมีเศษเศษอะไร ติดอะไรมันถึงวัดไม่ไม่ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่
อืม
ยังไงมันก็สึกไหนยังไง
นี่สึกเยอะอยู่นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
อ่า
นี่ข้างในนี่
อ่า
หกสิบห้าจุดหกคุณอ่ะ
อ่า
คุณ
มันนิดน้อยนิดน้อย
เดี๋ยวดูของของใหม่ดิ ของใหม่หกสิบห้าสิบห้า หกสิบห้า จุดสามหก แต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะ หกสิบห้าจุดหนึ่งสอง หกสิบสี่ โดนดินหรือเปล่า หกสิบห้า หกสิบห้าจุดหก เห็นบินให้ผมด้วย นี่เอาไปใส่เจ้าฟ้าใสครับ เปิดตลอดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุด
โคโควิดไม่สนใจ
ตรุษจนตรุษจีนตรุษเขมรตรุษลาวก็ไม่หยุด มาได้เลย
เอาพี่เอาสี่เขี้ยวเหรอ
ฮะสี่ครับสี่
สี่แล้ว ฟันก็สี่ดินะ
ใช่เอาพี่เอามาห้าเหรอ
นี่ว่าห้า
โอ้ย
เกือบแสนแล้ว
เกือบแถมแล้วเนี่ย
สี่ชุด
อืม
ชุดสาม
ถูกหรือเปล่าวะ เอ๊ะ ผมซื้อไปผิดไหมนี่ อันยาว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับจ่ายตังค์ป๋าก่อน